บริการรับกด game pass ใครสนใจสามารถทักเพจได้เลย เพจ Lucky Shop สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย ตอนนี้แมปนี้มีอัปเดตเยอะมาก เป็นอัปเดต เก้าถึงสิบเอ็ด มีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ใกล้ๆตัวเลยนี่ วี ไอ พี เราสามารถรับของดีขึ้น ได้ทั้งน้ำยาโชคขวดคูณหมื่น แล้วก็คูณแสนนะครับ สิ่งต่อไปก็คือ พวกเครื่องสวมใส่นะครับ อัปเดตมาก็จะมีนี่ที่คาดผม ซามูไร แล้วก็ปีกนะครับ นี่ปีก ทั้งหมดก็จะมีสามอย่างนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ตั้งแต่ patch เก้าถึงสิบเอ็ด ยังไปดูอย่างต่อไปกันเลย ไปดูทีละเมืองกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปไปดูตรงที่ craft potion กัน นี่ที่อัปเดตมาก็คือ น้ำยาโชคคูณล้านใช่ไหมครับ เพิ่มจาก ยี่สิบ วิเป็น หกสิบ วินาที ไปดูเมืองต่อไปกันนะครับ ต่อไปกิมมัว นี่กิมมัวก็เพิ่มมาแล้วครับ เพิ่มเต็มเลย นี่ นี่นะครับ เพิ่มบวกแปด damage ก็มา มีจนถึงสี่ลุงครับ ที่ damage บวก สามสิบห้า แล้วก็บวกโชค สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็บวกเหรียญอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไป ไปดูเมืองต่อไปกันเลย เมืองต่อไปก็คือ dungeon นี่นะครับ เป็นแหวนนะครับ พวกเครื่องประดับ นี่เพิ่มจากสี่กล่องเป็นหกครับ นี่อันนี้นะครับ แล้วก็กล่องนี้ จะเห็นได้ว่าเพิ่มมาสองกล่องนะครับ ไป ไปดูเมืองต่อไปกันเลย เมืองต่อไป เป็นเมืองสลามนะครับ บอสตัวนี้เป็นบอสตัวเก่านะครับ แต่สิ่งที่อัปเดตก็คือ เมื่อฆ่าบอสตัวนี้เสร็จ เราจะได้ของครับ โอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์ ของก็คือหน้ากากอันนี้ นี่จะโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป ไปดูเมืองต่อไปกันดีกว่า ไปเลยต่อไปนะครับ เมืองที่มาใหม่ก็คือเมืองไททัน นี่ นี่เป็นบอสไททันเกาะนะครับ เมื่อฆ่าก็ได้โทเค็นเหมือนเดิมเลย โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือระบบใหม่นะครับ เหมือนการใส่รูน ที่จะมีก็คือคอย บวกคอย บวกคีแล้วก็บวกโอกาสคีแล้วก็โชคนะครับ หินรูนมีทั้งหมด หก ขั้นนะครับ เมืองต่อไป ไปดูกันเลย เมืองต่อไปก็เป็นเมืองใหม่เช่นกันนะครับ นี่บอสใหม่ ก็โอกาส drop เหมือนเดิมนะครับ rune เอ้ยโทเค็น เป็นกล่องให้เปิดอีกแล้ว นี่ใช้โทเค็นเปิดนะครับ นี่จะเป็นที่เปิดมานะครับ นี่จะเป็นพวกนี้เลย นี่ ไปดูอัปเดตสำคัญที่สุดกันนะครับ ก็เป็นถือว่าอัปเดตใหญ่เลย เมืองกิลครับ ตรงนี้เลย เราสามารถสร้างกิลได้ เราเข้ามาตรงนี้เลย นี่ครับ อันนี้เป็นกิลผมนะครับ นี่ มันจะมีพวกระบบต่างๆมากมายเลย เราสามารถดูข้อมูลกิลได้ ใครอยากสร้างเข้ามาตรงนี้กันเลยนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับอัปเดต เก้าถึงสิบเอ็ด มีรวมกันมาทีเดียวเลย หากชอบกดถูกใจและติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ